มันมีรูปรูปหนึ่งที่มีการเขียนถึงทางเข้าและทางออก มันจะมีตัวหนังสือลูกศรนะครับ แล้วเขียน Other Universe หรือจักรวาลอื่นๆ รีริชาร์ดรับรู้เรื่องราวเรื่อง Multiverse หรือการเป็นอยู่ของเส้นไทม์ไลน์หลายเส้นอยู่แล้ว จะมีความเป็นไปได้ไหมที่กลุ่ม Fantastic Four กลุ่มนี้จริง ๆ แล้วเป็นกลุ่มที่มาจากจักรวาลหลักหรือ Earth หกหนึ่งหก นั่นแหละ แต่มันเกิดอุบัติเหตุบางอย่าง ส่งผลให้พวกเขาเนี่ยต้องมาติดอยู่ในมิติหรือไทม์ไลน์นี้ และมันก็จะสอดคล้องกับเทคนิค Change Aspect Ratio ของ Matt Shakman ด้วยนะครับ ที่อาจจะต้องการสื่อถึงการเปลี่ยนถ่ายจากจักรวาลหนึ่งไปสู่อีกจักรวาลหนึ่งหรือไม่จริง ๆ แล้วรีริชาร์ดอาจจะกำลังตระหนักถึงอันตรายจาก Incursion ที่จะมาถึง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จักรวาลต่างๆ จะเคลื่อนมาชนกัน แล้วเขาก็กำลังคิดค้นหาวิธีรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งไม่ว่ามันจะเป็นทางไหนนะครับ ก็โคตรน่าตื่นเต้น <laughs>